สามตัวบอลเนี่ย
สามตัวบนนี่เอง
รับทราบเลยในฐานะที่เรากินกันอิ่มหนำสำราญแล้วควรจะทำมาหากินสักทีใช่ไหมคะ
ทำมาหากิน
ท่านหน่อยทำงานท่านหน่อยครับ
ครับควรจะคืนกำไรนิดนึง
โอเคค่ะ
แต่ไม้เต็มมือเลยนะจะแสดงยังไงคะเนี่ย
พบกับการโชว์3ตัวบนครับเชิญครับ
เราสามตัวบนมาออกไปคราวที่แล้วโอ้โหให้ลูกศรคุยดีกว่า งานเงินเป็นยังไงบ้าง
ก็มีคนโทรศัพท์เข้ามา ถามว่าสามตัวบนนี่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงทั้งงานบวชงานวิกงานวัดงานโรงแรมงานในบ้านงานคลอดลูกงาน โอ้โห
เต็มเลย
เต็มเลย
ไอ้พวกนี้โทรมาจองถึงปีหน้า
ไม่จ้างสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็มา
่
มาใช่ไหม
เดี๋ยวมาอีก
มาเยอะนะ
โอ้พวกเรามาเยอะอยู่แล้วมาแถมแต่ว่าวันนี้สามตัวบนตัวกลางอาจจะป่วยเล็กน้อย
เอาเป็นอะไรคะ
ไม่อยากจะโชว์เลยนี่โชว์แผ้ลก่อน
โอ ตายแล้ว
ไปสัญญกรรมมา
ก็อยากจะศัลยกรรมแต่ว่าวันก่อนไปเดินไงแล้วถือของพลุงพลังปฏิโทไปเจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีมาก
เอาเหรอ
ไอเราก็จะใช้ลูกไม้ของผู้หญิงไงมารยาไง
ยังไงยังไง
ก็เซทำของหล่นจากมือแล้วก็ซุดลงไป
ผู้ชาย
ไม่อยากจะคุยผู้ชายที่วิ่งเข้ามาคว้าเลย
คว้า
คว้าชมพู่เหรอจ๊ะ
คว้าของอะดิ ปล่อยเราไปนู่นแทกแทกกระแทกปัง
เหรอ แล้วพื้นเขาเป็นอะไรมากไหม
ห่วงเราไหม พื้นนี่ช่างมันก่อนไหม
เหรอ
แต่โอเคถึงแม้ว่าอย่างนี้แต่ว่าหน้าตาก็ยังโอเคอยู่เห็นป่ะ
มันก็จะไม่โอเคก็ตรง
สวยค่ะสวย
ก็ยังอยู่
นี้แหละ
วันนี้มาฉลองฉากใหม่
ค่ะ
ตีสิบนี่เป็นไงข้างหลังฉากใหม่
เป็นจอ ABC นะคะ
เดี๋ยว LED ไหม
LED เหรอ
LED
ABC นี่จะมาท่องทำไม นี่มองดีๆก็คล้ายๆใบเตย
คันหู จริงหรือเปล่าจ๊ะ
คู่แข่งใบเตยอาสยาม
อะไรจ๊ะ
ใบหนาดอาสยอง
นี่
ช็อตเยอะด้วยช็อตแรงด้วยนี่คู่แข่งจ้าคันหู
จ๊ะคันหู
อะไร
อันนี้คือ
แจ๊ะคันหาง
ใจหาย
ทำไม
ดีนะมันคันหาง
คันหางสิ
แต่ว่าเราก็มีโชว์เหมือนกัน
มีค่ะ
เมื่อกี้ไง
ยายชอบ
ชอบไหม
ชอบ
ที่เราบอกไง
ชอบ
โอ๊ย
ทำไม
ไม่ต้องแอนขนาดนั้น
ใบเตยมาจ๊ะมา
ไม่ใช่
อย่านะ
ไม่
อย่านะ
ไม่
อย่าเล่นนะ
ไม่เล่น
ดีใจไหม
ดีใจอ่ะ ก็บอกว่าไม่เล่นไม่เล่น
โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้จอที่บ้านเป็น HD กันหมดแล้วด้วย ชัดแจ๋วเลย
เนี่ยไวเลสไม่ค่อยจะอยู่แล้วเนี่ย
โชว์อะไรกันดีกำลังฮิตฮึดฮิตฮึด
เป็นเพลงของ T21 รู้จักกันใช่ไหมจ๊ะ มันเป็นวงฮิปฮอป
ฮิปฮอป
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 ที่ร้องเพลงมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
แถวนี้มีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอ
เขามาตกปลา
3 2 1 จะได้แบบจะไปจะคะ
พอแล้ว เขามา ทีจูวันเขามาตกปลากับใบเตย
เดี๋ยว ช้าๆทีทูวันมาตกปลากับใบเตยคือ
Featuring Featuring Fisher
โอ้ย
บอกแล้วภาษาอังกฤษ
อายเขาไหมนักเรียนมาด้วยตกปลามัน fishing ไหม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไอ้ที่ทำด้วยกันน่ะมัน featuring
อ๋อ น่าล่ะ
ไม่น่าล่ะ
เราเข้าเพลงกันเลย
ไม่ไหนขอดนตรีเซิร์ฟให้ยายลอง warm ดูหน่อยสิอะไรก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ดูซิว่าไหวเปล่า
นั่นแหละ ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
โอ้
หัวใจ ลองทะเบียนรัก
โอ้ยแล้วบอกว่าไหว
ว่า
แปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
เพลงเนี่ยมันจะมีแบบท่าประกอบของแต่ละเพลงเนาะ
ยายถามจริงเดี๋ยว หอบจริงหรือหอบเป็นมุก
ก็นี่แหละมันเป็นการแสดงทุกอย่าง
อีก2 ปีก็ไม่ต้องแต่งแก่แล้วล่ะ
ถ้าดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมถ้าซูมไปใกล้ๆเหงื่อแตกพลั่กเลยยายตอนนี้
สังเกตนักร้องผู้หญิงกับนักร้องผู้ชายท่าเต้นจะเน้นคนละส่วน
ใช่
สังเกตผู้ชายจะเน้นช่วงล่าง
ผู้ชายอย่างเช่นใครบ้าง
ชินชินวุฒิ
ชินชินวุฒิ
ออกมาคืนนี้
อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ออกมากี่ครั้งก่อนนอนคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ
ต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม
อันนี้คือท่าเต้นของผู้ชายจะเน้นช่วงล่าง
ธรรมดามากเต้นแค่นี้อันนี้เอวไม่ค่อยดี
จริงว่ะ
จริง
มีดีกว่านี้
โอ้ยมันต้องเน้น
อ่ะจริงว่ะ
ดู
จริงอ่ะ
จริงร้องนี่ร้อง
ออกมาคืนนี้
ธรรมดามากเต้นแค่นี้อันนี้เอวไม่ค่อยดี
จริงว่ะ
จริง
มีดีกว่านี้
โอ้ยมันต้องเน้น
อ่ะจริงว่ะ
ดู
จริงอ่ะ
จริงร้องนี่ร้อง
ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง โอ้โห ฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้ง พูดเป็นไรจ๊ะ บอกแล้วอย่าเต้นมากเดี๋ยวไส้ติ่งแตก
มันต้องเน้นนี่เห็นนี่ขนาดนี้
อ๋อเหรอ อ่ะ
ไอ้เรื่องเน้นตัวนี้หนักกว่า
จริงก็ว่า
จริง
สอน
จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปี ไม่เคยอยากจะเปิดเผยให้ใครได้รับรู้
เราหนึ่งสองสามออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้กี่ครั้งก่อนรับคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง บอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอเคไหม
มันต้องอย่างนี้
โอเคนะ
อ่ะหมดยังช่วงล่างผู้ชายหมดยัง
หมดแล้ว
และผู้หญิง
นี่คือยกตัวอย่างให้ดู
แต่ผู้หญิงต้องเน้นข้างบน
ผู้หญิงอย่างเมื่อกี้นี้หญิงลี อันนี้กำลังมาแรงเลยขอใจเธอแลกเบอร์โทรจะเน้นช่วงบนขอดนตรีค่ะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา
เป็นตาม
ไม่คิดจะช่วยกันทำมาหากิน
ดูอยู่
ดู ตั้งใจดู
เราก็แบบเฮ้ยบ้าจริงยายแหววทำไมเป็นคนมีความสามารถอย่างนี้บ้าจริงเลยอ่ะ
บ้าจริง
ใช่ใช่ไหมอ่ะ
มันใช่เลยอ่ะ
มันใช่เลยโอ้
โอ้ขออีกทีนึง
โอ้ย
เท่ดีว่ะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรัก อะไรกัน
มันไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันตีมาโดนแก้มอ่ะ
โอ้เพลงนี้ต้องเหมาะกับชมพู่ ชมพู่
อะไรอ่ะ
น้อยๆเต้นได้ใหญ่ๆเต้นแล้วมันหนัก
อ๋อ
พร้อมยัง1 2 3เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เขาเน้นข้างบน ข้างบนน่ะ
ใจเย็นๆนะผู้
เงินทองมันหายากขึ้นทุกวัน
ใจเย็นผู้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่สบายอยู่ใจเย็นไม่ต้อง
เมื่อกี้มีอะไรกระเด้งออกมาบ้างไหม
ไม่นะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่
เด้งขนาดนั้นไม่มีเลย
มีเลยอ่ะ
โอเค
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าชมพู่
เกาหลีเสียกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวบอกว่าเราจะโชว์ของอะไรกัน
นี่ไงข้างบนผู้หญิง
เออ
แน่นอก
เพิ่งมาเมื่อกี้ไง
สอนด้วย
สอนใช่ไหม <coughs> ขอดนตรีไปเลยค่ะ
ฮะ
ยังไงอะ
สอนเหรอ
ก็ต้องมีดนตรีไงเราก็สอนไงดนตรีค่ะ เต็มมือ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4มันแน่นอก ก็ยกออก ถ้าปล่อยเอาไว้นานไปใจถลอกมันแน่นอก ก็ยกออก ใหญ่ๆอย่างนี้ดูไปไม่มีจะชอบต้องดูกันชอบ เดี๋ยว
เป็นไงบ้าง
เป็นไง ไอ้พวกเราสองคนเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะ ยายพลังเยอะมากเฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นของเขานี่
เอาเหรอ
ใบเตยมันของเขามันเนื้อของเขาไง
เหรอ
เรามาเป็นวงของเรา
อ่ะของกู้มีไหม
ต้นฉบับร้องไงมันแน่นอกต้องยกออก
เรา แน่น ปล่อยเอาไว้นานไปได้ใจถลอก
ไปในใจถลอกอ๋อแล้วเป็นของเราใช่ไหม
มาอยู่ตรงนี้
ถ้าแน่นอกคงไม่ได้หรอเราไม่มี
ใส่ดนตรีเลยไหมใส่ดนตรีเลยไหม
ไปเลย
ได้ มันเล็กอก ต้องยกใหม่ อยากอัพไซส์ใหญ่ๆก็ไปเอาออกมันเล็กอก ต้องยกใหม่ อยากจะอัพไซส์ใหญ่ๆให้น้ำลายกระชอก นี่ ไปทำได้เลยที่ประตูน้ำโพลีคลินิก
ลูกศรลูกศร ลูกศรมีไหม
ต้องเป็นของเราเอง
ของเราเอง
ใช่
ต้องเป็นสไตล์เรา
ใช่
โอเคได้มา ไม่เน้นอด ต้องคดพอ ปล่อยไว้อย่างนี้นานไปเดี๋ยวพุงจะฟอ ไม่เน้นอด ต้องคดพอ อยากกินอีกไหมต้องไปข้าวมันไก่ตอน
เดี๋ยว เมื่อกี้ มีดนตรีฟังไม่ค่อยชัดเป็นภาษาใต้ใช่ไหมเอาแบบช้าๆทีละประโยคสิ มัน
ไม่เน้นอด
ไม่เน้นอด
ไม่เอาอดอ่ะ ต้องคดคอ
คืออะไร
คือเก็บเอากลับไปกินที่บ้านน่ะ
อ๋อโคตรโห
อ๋อ
คดใส่ห่อ
อ๋อ
กลัวกินไม่อิ่ม
ต่อด้วย
ปล่อยไว้อย่างนี้นานไปเดี๋ยวพุงจะฝ่อ
อ๋อ
พุงแฟบ
เดี๋ยวพุงแฟบต้องไปกินที่
ข้าวมันไก่ตอน
มีไหมเขามีกันหมดแล้วมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
มีหรือเปล่า
มีเปล่ามีเปล่า มีเปล่าว้าย
มี